ขอบคุณนะครับขอบคุณของขวัญกำลังใจที่มอบให้ กับ มาดามนะครับขอบคุณมาดามเจ สนใจเพชร เม็ดสวยๆนะครับติดต่อได้ ขอบคุณคุณป้านะครับ ขอบคุณกำลังใจคุณป้าที่มอบให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ ยุคเอ๋ยยุคพระราชผู้เก่งกาจ นรธา จะแผ่อำนาจให้ยิ่งใหญ่ ไม่มีใคร มากล้า เกลียดบอกเกียดรักบอกรัก ให้ระนับในอุลา สมิงมอน มันไปไหน ทำไม จึงไม่ มา
อยู่ไหนวะ
น้องหญิงของพี่ ให้เร่งเดินตามพี่มา
จะไม่เกิดเหตุร้ายแน่นะเพคะ
ไม่เกิดเหตุร้ายแน่นอนน้องพี่
ขอบคุณพี่สาวนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ใจดีที่มีเมตตานะฮะ ขอบคุณพี่น้องชาวรังสิตนะครับ ก็อยากมีงานแบบนี้ทุกๆวันนะฮะ ได้ค่าครองชีพดีเหมือนกัน
ไม่ได้จากคนพื้นที่เลยนะ นู่นนู่นนู่นขอบคุณนะฮะขอบคุณ
ขอบคุณนะครับขอบคุณตัวแทนจาก
แฟนคลับ
บางปะหันด้วยนะฮะ ขอให้ร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่สามนะ
ลดไปเรื่อยนะเดี๋ยวก็ถูกสองตัวแล้วนะ ขอบคุณมากฮะ
ขอบคุณครับขอบคุณพี่ต้อย มงคลสามเก้านะฮะ รู้สึกหอบยังไงไม่รู้
อย่าหอบสิหอบแล้วมันจะเหนื่อย เอาแค่หิ้วพอ
หืม
ถวายบังคมพระยาค่ะมังนรธามหาราชผู้เป็นใหญ่บัดเดียวนี้ข้าหม่อมฉันสมิงทองงอกขึ้นเฝ้าแล้วพุทธิเจ้าค่ะ
เจ้านำใครมา
พระองค์ท่านผู้เจ้าค่ะบัดเดี๋ยวนี้ก้าวหม่อมฉันนำน้องสาวมาด้วยผู้เจ้าค่ะเพื่อหวังที่จะมาถวายแต่พระองค์ท่าน
อยู่ไหนกันเราขอเราดูหน่อย
อยู่ทางพระหัตถ์ด้านขวาผู้เจ้าค่ะ
กระหม่อมฉันม่านฟ้า ขอถวายบังคมพระผู้ยิ่งใหญ่ในแผ่นดินได้ไหมคะ
สงสัยจะส่งพระปริงซะแล้ว
สอง มือมันฟ้า คารวะ
สวยแท้
องค์ราชา
สวยจริงนะเนี่ย
ผู้ยิ่งใหญ่
ของเราก็ต้องรุ่นเนี้ย
ดูแก่ไปเลย
ฮะโห
ขอนอบน้อม ร้อนใจ ยินดี ที่ได้ มาสู่ จะขอ พี่กายถวายตัว แด่องค์เหนือหัว นรธา ขอให้เมืองมอนกับพม่า อย่าคิด ไม่มา ต่อสู้
สำเร็จแน่
จะอยู่เคียงข้างนรธา ชีวิตบูชา ชาติ
เชิญเชิญ เทียบพระที่กับข้าพเจ้า
สงสัยเจ้าเราจะมีเมียซะแล้วจะได้ไม่ต้องลบอีกแล้ว มีแล้วล่ะ
องค์จอมกษัตริย์ชาติบุรุษ เห็นแล้ว ต้องหยุด ชะงัก มองราชธิดา ช่างน่ารัก คิดแล้วอยากเคียงคู่ แล้วจึงได้พูด ชมเชย ว่าเตเอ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 ยก้าวฉัน
หวานเหลือเกิน
พูดเป็นภาษา ของรามัน บอกรักกัน ให้รู้ นี่มือองค์หญิง ม่านฟ้า งามพิมา ระยาด ทั้งผิวลม ทั้งสุดสะอาด ขาวเหมือนกระดาษ ทิชชู่ ได้เบิ่งคิ้วเบิ่งตา
เอานี่มอหรือไงกันแน่เนี่ย
มองแล้ว
ผิดเมืองหรือเปล่า
ฉันน่าเอ็นดู
ว่าหม่อมฉันม่านฟ้า จะขอถวายใจและถวายชีวิต แด่องค์นรธานะเบค่ะ
จริงหรือเปล่า
จริงสิเบค่ะ
บ้านฟ้าธิดามอน ถวายใจ ถวายกายให้กับข้าพเจ้านรธามหาราช แม้ข้าพเจ้าต้องการสิ่งใด
เกล้าหม่อมฉันยินดีจะให้ทุกอย่างเพคะ
แม้กระทั่งชีวิต
เกล้าหม่อมฉันก็ยอมถวายเพคะ
ถ้าอยากถวายได้ชีวิตกูก็ต้องการชีวิตมึง
ข้าพเจ้า ก่อนพระเจ้าอยู่
โอ้ย มึงไม่เก็บดาบไปดีเจ้าจะฆ่าคนแล้วเนี่ย
ไอ้มอนใหม่ใจไม่ซื่อ มึงล่ำลือ ว่ากูชอบอิสตรีเป็นที่ตั้ง มึงฟังเอาไว้ อย่างที่มึงเห็น มันไม่ใช่ อย่างที่มึงเห็น จำไว้ ม่านฟ้า กูไม่ต้องการ ไปกักขังคุกมืดตลอดชีวิตให้กิน ข้าววันละคำ น้ำวันละครึ่งหยดมันหมดลมหายใจเมื่อไหร่ให้มันตายเมื่อนั้น
ไม่นะคุณเจ้าค่ะพระองค์ท่าน
เนี่ยหรือ องค์นรธาผู้ยิ่งใหญ่ในแผ่นดิน จะฆ่าแม้กระทั่งผู้หญิงตัวเล็กๆว่าหม่อมฉันเสียดายเหลือเกิน ที่เคยยกย่องพระองค์ท่าน เกลียดผู้หญิงมากใช่ไหม จำคำกระหม่อมฉันไว้ ถ้าหากว่าพระองค์ท่านจะตาย ก็ขอให้ตายด้วยนะผู้หญิง
ไว้ตรงนี้คุณเจ้าค่ะ
อันนี้เขาแช่งในเรื่องหรือเรื่องจริง
มึงจำไว้
ทำยังไงบ้าง
มึงทั้งสองคนกูให้โอกาสพวกมึงแล้ว นับจากนี้เป็นต้นไปรับราชโองการจากกู ไปดูแลแผ่นดินพี่แผ่นดินน้องอย่าให้ตกป้องในของภัย ถ้ามึงได้คำสั่งกูแล้วก็ครั้งนี้ มึงจะไม่มีชาติมอนของมึง
เชิญเสด็จพระเจ้าค่ะ
ไอ้โยธา
อะไรวะ
มึง กูสายื่นสตรีสวยๆงามๆมาให้มึงกับไม่พอใจ คือจะฆ่ายอดดวงใจน้องของกู
จะทำให้ต่อแล้วพี่
ได้ ในเมื่อกูยื่นความดีให้กับมึงมึงไม่ชอบ งั้นต่อไปทหารทุกคนที่อยู่ในใต้อานัตกูจงฟังคำสั่ง พวกมึงจงเร่งอันธพาลทุกหัวมุมเมือง แล้วใช้ชื่อว่าไอ้บ้าโยธา